หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับมะม่วงพันน้ำดอกไม้ถือเป็นมะม่วงที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดของประเทศไทยและเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับทำให้ผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้คิดพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีการผลิตและการตลาดอย่างรอบด้านจนขึ้นมาเป็นแบรนด์มะม่วงชั้นนำได้สำเร็จครับ
เกษตรกรผู้ผลิตมะม่วงในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเริ่มมีความรู้สึกว่าการขายผลผลิตของเขาเนี่ยเริ่มไม่ได้ความเป็นธรรมจะทำอย่างไรดี ถึงจะสามารถขายผลผลิตให้มีราคาที่ดีกว่าในปัจจุบัน จึงมีการรวมตัวกันนะฮะเพื่อให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจในการผลิตปลอดภัยจากสารเคมี แล้วสามารถผลิตมะม่วงคุณภาพเพื่อการส่งออก
คุณศักดาถือเป็นเกษตรกรที่มีบทบาทสำคัญในการยกระดับมะม่วงไทยโดยใช้แนวคิดการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างระบบ QR Code ที่ผู้บริโภคสามารถใช้สมาร์ทโฟนสแกนอ่านข้อมูลย้อนกลับไปถึงแหล่งผลิตของมะม่วงผลนั้นๆรวมถึงวันที่พร้อมบริโภคได้ทำให้มะม่วงแบรนด์นี้มีความน่าเชื่อถือและยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรของไทยได้อย่างดีทีเดียวครับนอกจากเทคโนโลยี QR Code แล้วนะครับคุณศักดายังใช้เทคโนโลยีอะไรมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจมะม่วงส่งออกอีกบ้างครับ
ครับปัจจุบันนะครับในการผลิตมะม่วงของเกษตรกรนะครับจะเป็นมะม่วงทรงสูงดูแลรักษาก็ลำบากการห่อผลก็ลำบากผมเคยศึกษาดูงานยังหลายหลายประเทศนะครับเทคนิคการผลิตเขาเนี่ยมีค่อนข้างจะดีหลายๆอย่างก็เลยนำมาปฏิบัติกับทางสวนเกษตรของบ้านเรามุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตมะม่วงในลักษณะทรงพุ่มเตี้ยพื้นที่ปลูกทรงชิดทำให้การผลิตค่อนข้างจะได้คุณภาพ
แต่ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าสินค้าเกษตรมีการแข่งขันกันสูงและคุณศักดามีหลักในการบริหารจัดการอย่างไรบ้างครับ
การลดต้นทุนครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญครับถ้าลดทุนการผลิตได้มากเท่าไหร่ถือว่ากำไรมากเท่านั้นและสิ่งที่2ครับการทำมะม่วงให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งสุดท้ายครับก็คือแรงงานทำสวนในขณะที่พอเหมาะพอควรกับแรงงานที่เรามีนะฮะ
และด้วยคุณภาพมาตรฐานของมะม่วงไทยแบรนด์นี้ทำให้ปัจจุบันสามารถส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกส่งผลให้สมาชิกเกษตรกรในเครือข่ายมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
การบริหารจัดการธุรกิจครับคงต้องอยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคความยุติธรรมจะทำให้ธุรกิจเกิดความยั่งยืนครับ
ภาคการเกษตรยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกอยู่เสมอนะครับแต่เกษตรกรจำเป็นต้องอาศัยการเชื่อมโยงทั้งความรู้เทคโนโลยีและการตลาดที่มีประสิทธิภาพเพื่อความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนครับพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอเราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ก็คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิดและ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด